ก็มาถึงหมดใหญ่ที่สองคือหมดว่าด้วยการตามดูรู้ทันเวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานการตั้งสติตามดูรู้ทันเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกหรือความรู้สึกสบายไม่สบายตลอดจนความรู้สึกที่เฉยๆฉซึ่งท่านเรียกว่าไม่สุขไม่ทุกข์อันนี้ท่านก็จะให้ข้อนแนะนําวิธีปฏิบัติเช่นบอกว่า เมื่อสวยเวทนาที่เป็นสุขก็รู้ชัดว่าสวยเวทนาที่เป็นสุขต่อไปก็เช่นเดียวกันก็เป็นว่าเมื่อสวยเวทนาที่เป็นทุกข์ก็รู้ชัดว่าสวยเวทนาที่เป็นทุกข์เมื่อสวยเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆก็รู้ชัดว่าสวยเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ต่อจากนั้นก็ไปถึงว่าเมื่อสวยเวทนาที่เป็นสุขแล้วก็เป็นสามิตร เป็นสามิตรก็คือว่าอาศัยอามิตรอาศัยอามิตรก็ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกมาเป็นเหยื่อล่อก็รู้ชัดว่าสวยเวทนาเป็นสุขที่อาศัยอามิตรหรือว่าสวยเวทนาที่เป็นสุขไม่อาศัยอามิตรเราเรียกว่าเป็นนิรามิตรก็รู้ชัดว่าสวยเวทนาที่เป็นสุขที่ไม่อาศัยอามิตรอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เช่นว่าทำสมาธิเนี่ย เมื่อจิตสงบเป็นสมาธินี้เกิดความสุขขึ้นมาสุขนั้นไม่อาศัยอามิตรเพราะไม่ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสที่เป็นเหยื่อเข้ามาเป็นความสงบภายในเองตลอดไปต่อจากนี้ก็มีเรื่องเวทนาที่เป็นทุกข์ที่เป็นสามิตรอาศัยอามิตรที่เป็นนิรามิตรไม่อาศัยอามิตรและก็เวทนาที่เป็นอทุกขมสุขไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆที่อาศัยอามิตรก็ดีแล้วก็ไม่อาศัยอมิตรก็ดีอันอย่างไหน เวทนาหรือความรู้สึกอันไหนเกิดขึ้นมาก็รู้ชัดตามที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เรียกว่าเป็นเวทนานุปัสนาสติปัฏฐานนี่ต่อไปก็หมวดที่สามคือจิตานุปัสนาสติปัฏฐานการตั้งสติตามดูรู้ทันจิตใจก็คือรู้เท่าทันสภาพจิตของตนเองอันนี้ท่านก็จะอธิบายแยกแยะออกไปมากมายมุ่ยถึงสิบหกข้อย้อยเดียกันซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องจำ แตมาพูดให้ฟังเราก็จะได้ความเข้าใจทีเดียวว่าอ๋อท่านหมายถึงสภาพจิตต่างๆแต,าตมาจะพูดให้ฟังพอให้ผ่านๆอย่างที่ว่าว่าจิตมีราคะก็รู้ชัดจิตที่มีราคะจิตไม่มีราคะก็รู้ชัดจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะก,ก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะจิตปราศจากโทสะไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะจิตหดหูก็รู้ชัดว่าจิตหดหูจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านจิตถึงขั้นระดับฌานก็รู้ชัดว่าเป็นจิตที่ถึงระดับฌานจิตที่ไม่ถึงระดับฌานก็รู้ชัดว่าไม่ถึงระดับฌานจิตที่เป็นจิตของปุ้ทุชนเป็นระดับปุ้ทุชนก็รู้ชัดว่าเป็นจิตอย่างนั้นจิตที่เป็นจิตพระ อริยบุคคลเป็นจิตพระอรหันต์ก็รู้ชัดว่าเป็นจิตอย่างนั้นจิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตไม่ตั้งมั่นจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นอันนี้ก็ท่านก็แจกแจงไปก็คือรู้สภาพจิตของตนมันเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้นตามเป็นจริงก็ขอผ่านไปอันนี้ให้ความเข้าใจพื้นฐานไว้เท่านั้นหมวดที่สี่ก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติต,ตามดูรู้ทันธรรมอันนี้ก็แบ่งเป็นห้าหมวดใหญ่ด้วยกันอย่างที่ได้บอกชื่อมาแล้วมีหมวดนิวรณ์หมวดขันห้าหมวดอายตนะ6คู่หมวดพชฌชงหมวดอริยสัจก็เริ่มไปตั้งแต่หมวดว่าด้วยนิวรณ์ซึ่งเป็นเรื่องฝ่ายกิเลสหรืออกุศลก็บอกว่าตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลาย คือในนิวรณ์ทั้ง5แล้วก็ท่านกะแยกไปนิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างล่ะก็มีการมฉันทะความพอใจติดใจอยากได้พยาบาทความขัดเคืองไม่พอใจหรือความแค้นเคืองต่างๆแล้วก็ทีนมิทะความกดหูสิ้นเศรราปุทจักกุกุจักความฟุ้งซ่านลำคาญใจแล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ก็ท่านก็บรรยายทีละอย่างหรือว่ากามฉชันทะมีอยู่ภายในก็รู้ชัดว่ากามฉชันทะมีอยู่ภายในในตัวเองกามฉชันทะไม่มีอย no ู่ในภายในก็รู้ชัดว่ากามฉชันทะไม่มีอยู่ภายในกามฉชันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นอย่างไรก็รู้ชัดอาการที่เป็นอย่างนั้นอาการที่กามฉชันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น กามฉันทะที่เกิดขึ้นละไปได้อย่างไรก็รู้ชัดการที่ละได้อย่างนั้นการมฉันทะที่ละได้แล้วไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปได้อย่างไรก็รู้ชัดความที่เป็นอย่างนั้นนี่เป็นตัวอย่างต่อไปนิวรณ์ข้ออื่นอีก4ข้อก็แบบเดียวกันอันนี้ก็ให้เห็นวิธีการพิจารณาคือการตามดูรู้ทันสภาพจิตของตัวเองซึ่งมี กิเลสต่างๆที่เรียกว่านิวรณ์ห้าอย่างแต่ละอย่างเกิดขึ้นอะไรมันมีอยู่ก็รู้ว่ามันมีอยู่อะไรไม่มีก็รู้ไม่มีมันเกิดขึ้นอย่างไรมันละดับไปได้อย่างไรแล้วก็มันไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรก็รู้ไปตามทันตามที่เป็นจริงอย่างนั้นทีนนี้แตามาให้ข้อสังเกตนิดหน่อยคือเรื่องนิวรณ์นี่จะปรากฏอยู่เสมอในการปฏิบัติธรรมอย่างในเรื่องการบําเพ็ญสมถะธรรมสมาธินั้นก่อนที่สมาธิขั้นที่จะถึงฌาน แม้แต่ขั้นที่เรียกว่าอุปจารสมาธิซึ่งเป็นขั้นเฉียดๆเนี่ยสมาธินั้นจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อนิวรณ์สงบเพราะฉะนั้นนิวรณ์นี้จะมีบทบาทมากมาถึงเรื่องวิปัสสนานี่เราก็มาพูดถึงอีกมาตามดูรู้เห็นมันเพราะนั้นก็ควรจะกําหนดจดจําไว้จะเป็นการดีและข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อการมาชันท่ากับพยาบาทการมาฉันท่านั้นแปลตามตัวก็แปลว่าความพอใจในการมซึ่งจะพาให้เข้าใจผิด คือคาว่ากามในภาษาพระ,นะเนี่ยไม่ได้ดหมายถึงกามในอย่างที่เราพูดในภาษาไทยถ้าพูดง่ายๆก็กามฉันทะนี่ความชอบใจชอบใจรูปเสียงกลิ่นรสหรืออารมณ์ต่างๆเท่านั้นแหละความชอบใจอารมณ์อะไรก็ตามก็เป็นเรื่องกามฉันทะถ้าพูดง่ายๆก็คือความชอบใจพยาบาทก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปอาฆาตแค้นเคืองผูกใจอะไรต่างๆพยาบาทที่เป็นเพียงความขัดใจความไม่ชอบใจนั่นเอง ความไม่ชอบใจเกิดขึ้นเรื่องพยาบาทในการมชันทก็กับความชอบใจพยาบาทกัความไม่ชอบใจอันนี้เป็นเรื่องของการเข้าใจความหมายพวกนี้เป็นนิวรณ์ไม่ว่าอยู่ในระดับที่ละเอียดอ่อนเล็กน้อยหรือว่าจะแรงขึ้นก็ตามมันก็จะเป็นอุปสรรคมารบกวนจิตใจได้ทั้งสิน้นนี่ก็ขอต่อไปข้อพิจารณาในหมวดต่อไปของธรรมานุปัสสนาก็คือเรื่องของขันห้า ท่านก็บอกว่าตามดูรู้ทันทำในธรรมทั้งหลายคือในอุปาทานขันห้าขันที่เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานห้าประการแล้วก็ขันห้ามีอะไรบ้างก็เคยพูดไปแล้วมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปธรรมส่วนร่างกายเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยเฉยสัญญาก็คือความจําได้ไหมายรู้ข้อมูลความคิดสังขารก็คือตัวกระบวนความคิด และคุณสมบัติที่ปรุงแต่งความคิดนั้นทั้งดีทั้งชั่วแล้วก็วิญญาณตัวความรู้ที่เข้ามาทางอายตนะถือทางรับรู้ทั้งหกทางทีนี้ก็ให้ตามดูรู้ทันเรื่องเบญจขันนี้หรือขันห้านี้ก็แยกปฏิาย,ยางต,ตั้งแต่รูปว่ารูปคืออย่างนี้การเกิดขึ้นของรูปเป็นอย่างนี้การดับไปของรูปเป็นอย่างนี้ ถ้าต่อไปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกันต่อไปหมวดที่สามก็คือเรื่องอายตนะหกคู่คือภายในหกภายนอกหกอันนี้ก็จะบอกว่าตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกคู่เดียกันแล้วก็ท่านก็บัรยายอายตนะภายในหกภายนอกหกอะไรละ่ะก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจภายใน ภายนอกก็รูปสวนเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดในใจเรื่องราวที่ใจคิดทั้งหลายก็ตามดูรู้ทันก็ไปตั้งแต่ว่าเอายกตัวอย่างตามาเป็นผู้กระรูปก็รู้ชัดตาก็รู้รูปก็รู้แล้วก็สัญญาณที่เกิดขึ้นในอาศัยตากระรูปนั้นก็รู้อันนี้สัญญตในี่เป็นศั์หนึ่งทีต้องทำความพัดใจสัญญาน,นั้นก็เป็นชื่อของกิเลส กิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์เรียกว่าสังโยชน์มีสิประการในที่นี้จะไม่แจกแจงก็ให้รู้ว่าเป็นกิเลสที่ผูกมัดใจกันแหละผูกมัดใจสัตว์ไว้กับความทุกข์นึกมัดใจผูกมัดสัตว์ไว้กับสังสารวัฏก็ได้เอาไปว่าสังโยชน์ก็คือกิเลสกิเลสที่เรียกว่าสังโยชน์นี้มันอาศัยตากับรูปเกิดขึ้นก็รู้จักมันรู้รู้ทันมันรู้สังโยชน์ที่เกิดขึ้นเวลาเรา มีตามองเห็นรูปแล้วเกิดกิเลสอะไรขึ้นมาเกิดความพอใจเป็นต้นอ้าวก็รู้รู้ทันในตัวกิเลสนั้นแล้วก็สัญ,ญญานั้นที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นอย่างไรก็รู้และสัญญาที่เกิดขึ้นแล้วละไปได้อย่างไรก็รู้สัญญาที่ละไปแล้วจะไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปอย่างไรก็รู้แลาต่อไปก็อย่างเดียวกันหูเสียงจนกระทั่งถึงใจกระทำอมารมณ์ ก็รู้ตามนั้นอันนี้ก็คือการารู้เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของตนเองอัตมาจะผ่านไปก่อนตอนนี้จะยังไม่ประมวลความให้ฟังเอารายละเอียดไปก่อนต่อไปหมวดที่4ก็เป็นเรื่องของโพชชงซึ่งอยู่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเหมือนกันก็บอกว่าตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในโพชชงเจ็ประการพชชงก็องค์ธรรมที่ เป็นส่วนประกอบของการตรัสรู้เจ็ดประการก็มีสติความระลึกได้ธรรมวิจยะการวิจัยหรือเฟ้นธรรมวิริยะความเพียรปีติความอิ่มใจประสัทธิความผ่อนคลายสงบเย็นกายใจแล้วก็สมาธิความมิใจตั้งมั่นแล้วก็อุเบกขาความวางใจเป็นกลางเรียบสงบอันนี้ก็อามาพิจารณาในทีน่นี้ก็คือว่า พดชงที่เป็นกุศลธรรมดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นในใจเราก็รู้มันทีนี้รู้อาการเข้ามาทุกอย่างรู้ตัวมันตามความเป็นจริงตั้งแต่ว่ามีไม่มีแล้วมันเกิดขึ้นหรือว่ามันจะเต็มบริบูรณ์อย่างไรท่านก็ให้รู้ท่านก็เลยบรรยายว่าสติสะพดชงมีอยู่ภายในก็รู้ว่าสติสะพดชงนั้นมีอยู่ในภายในของเรา สติสมโพธชงไม่มีอยู่ภายในก็รู้ว่าสติสัมพธชงไม่มีอยู่ภายในเราสติส,สมโพธิชงที่ยังไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไรก็รู้ชัดอย่างนั้นสติส,สมโพธิชงที่เกิดขึ้นแล้วเจริญเต็มบริบูรณ์ได้อย่างไรก็รู้ชัดอย่างนั้นแล้วต่อไปก็บรรยายถึงพธิชงข้ออื่นจนกระทั่งครบเจ็ดอย่างอันนี้ก็ให้เห็นวิธีการพิจารณาที่ตามดูของท่าน ต่อไปก็หมดที่ 5, ห้าบสุดท้ายหมดสุดท้ายก็เป็นเรื่องของอริยสัจสี่ก็บอกว่าตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในอริยสัจสี่อริยสัจสี่ก็เริ่มตั้งแต่ว่ารู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์รู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกขสมุตทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์รู้ชัดวันนี้เป็นทุกขนิโรธความดับทุกข์ รู้ชัดว่านี้เป็นทุกขานิโรธขามินีปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติที่นําไปสู่ความดับทุกข์หรือมรรคนี่ก็รู้ชัดตามเป็นจริงก็คือว่าอะไรที่มันมีอยู่ที่อยู่ในจิตใจของเราที่เป็นทุกข์ก็รู้ว่าอันนี้เป็นทุกข์อันไหนเป็นสมุทัยก็รู้ว่าเป็นสมุทัยอันนี้ก็เป็นการรู้ตามเป็นจริงแง่หนึ่งคือบางทีเรื่องเดียวกันนั่นแหละจะพิจารณาในแง่เป็นนิวรกันได้ มองในงแง่เป็นสมุทัยก็ได้เหมือนอย่างว่าการมัฉันท่าเนี่ยเกิดขึ้นในใจเมื่อกี้นี้เราพิจารว่าออกการมัฉันท่ามาอยู่ในใจเราหรือไม่มีก็รู้ตามเป็นจริงเกิดขึ้นอย่างไรละไปได้อย่างไรแล้วก็รู้ชัดไปตามนั้นตอนนี้เรารู้ชัดอย่างการมัฉันท่านี่อ้าวเรามีการมัฉันทะเราก็ ตรวจดูในแง่ของอริยสัจเราก็บอกได้ว่าอ้ออันนี้เป็นทุกขสมุทยัยการประชัน่านนี่เราบอกได้เลยเป็นทุกขสมุทยัยแล้วมีธรรมะข้อไหนมาหรืออามาสิเราบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นทุกอันนี้เป็นสมุทยัยอันนี้เป็นนิโรธอันนี้เป็นมรคจะมีความสงบใจเกิดขึ้นภาวะว่างไม่มีกิเลสเราก็บอกได้อันนี้เป็นทุกขนิโรธถ้าหากว่าเกิดมี ตัวศรัทธาขึ้นมาหรือมีความเพียรขึ้นมาที่ถูกต้องเราก็บอกว่าอันนี้เป็นมรรคอย่างนี้เป็นต้นเราก็บอกได้อันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นทุกข์กับสมุทัยนี้เป็นนิโรดนี้เป็นมรรคอันนี้ต่อจากนี้ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าขยายความเรื่องอริยสัจนี่ยาวที่สุดก็ขยายความตั้งแต่ว่าเอาล้ทีนี้ก็ทุกข์เป็นอย่างไรตรงก็ขยายความไปแล้วเมื่อ กระจายความไปแล้วว่าทุกคืออะไรแล้วก็ยังไปให้คําจํากัดความแต่ละอย่างนั่นอีกเช่นบอกว่าชาติเป็นทุกชาราเป็นทุกมรณะเป็นทุกไปแล้วพระองค์ก็ไปขยายความว่าชาติคือ,อไรชราคืออะไรมรณะคืออะไรแต่ละอย่างนี่ให้คําจํากัดความหมดก็เลยทําให้สูตรนี้ยาวมากในตอนว่าด,ด้วยอริยสัตว์สี่ต่อไปก็จะบอกว่าทุกขสมุทัยเริยสัตว์นี่คืออะไรก็จะได้พูดถึงตัณหาแล้วก็แยกขยายตัณหาออไป แล้วก็พูดถึงที่เกิดที่ดับของตัณหานั้นซึ่งจะกระจายไปถึงเรื่องปิยสุรูปสาตรูปถึง60ประการด้วยกันก็เลยยืดยาวมากจบเรื่องนี้ไปแล้วก็จะไปถึงทุกขนิโรธก็จะตั้งคําถามว่าทุกขนิโรธนั้นเป็นอย่างไรก็จํากัดความให้ความหมายคึงความดับตัณหาแล้วก็ถึงว่าที่ไหนที่ตัณหาจะดับไป ก็จะพูดถึงการที่ว่าตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนก็ดับไปที่นั่นพูดถึงปิยรูปสารตรูปกันเป็นที่เกิดที่ดับและเป็นที่ดับของตัณหาเหล่านั้นละเป็นที่ละทั้งตัณหาเหล่านั้นด้วยแล้วสุดท้ายก็จะพูดถึงทุกคนิโรธขาไม่นีปฏิป,ฏปฏทาญยสัตว์ก็คือข้อมักแล้วก็จะให้ความหมายของมักนั้นว่าใดกามมักมีองค์แปดประการมีสัมมาทิฏฐิจนกระทั่ 3, งถึงสมาสมาธิแปดข้อแล้วเสร็จแล้วระวงค์ก็จะ ขยายความอีกว่าแต่ละข้อั้งจต่สมาธิติไปจนถึงสมาสมาธินั้นมีความหมายอย่างไรแยลว่าสมาธิติคืออะไรก็จะให้คาจำกัดความถึงการที่รู้เข้าใจในทุกในสมุทัยในนิโรธในมรรคจนกระทั่งถึงว่าสัมมาวจจาคืออะไรคือเจตนาที่เว้นจากการพูดเท,ท็จพูดคำหยาพูดสอดเสียดพูดเพอเจอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็คือ การให้ความหมายของอริยสัจในข้อมักแต่ละอย่างจงกระทั่งครบบริบูรณ์อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของสติปัฏฐาน4ซึ่งได้พูดมาจนครบหข้อทั้ง4แล้วก็มีรายละเอียดพอสมควรถึงแม้จะไม่ถึงรายละเอียดสมบูรณ์การน,นี้ก็เรียกว่าเป็นรายละเอียดที่พอสำหรับการพูดกันในระยะเวลาที่สั้นๆอย่าง